โอ้โหอ้นตีนกูแต่เช้าเลย
โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ก็มากับผมไม่เห็นว่าปาดหน้าผมก่อนนะนี่ลงไปตบแล้วมึงเป็นเจ้าถนนเหรอฮะ
หายใจก่อนหายใจหายใจอยู่กับลมหายใจก่อน มึงไปตบมันแล้วมันจะได้อะไรไหนไหนขอรู้ประโยชน์หน่อย
จะเอาเลือดมันออก
อ๋อเหรอ
ให้มันรู้ผมเป็นใคร
เราเป็นใครเราเป็นใครดูสิเราเป็นใครดูหน้าเราตอนนี้ใช่เราหรือเปล่า เราเป็นพ่อของนี่ลูกน่ารักนะเราเป็นสามีที่น่ารักของภรรยาที่เซ็กซี่
พี่เข้าข้างมันอ่ะพี่รู้จักมันปะเนี่ยถามจริงเหรอ
ไม่รู้เลยก็มากับมึงนี่แหละมากับมึงนี่แหละ
โอ้ย ท้าทายเหรอท้าทายเหรอ
มันอาจจะพึมพำอะไรของมันก็ได้เขามีกล้องนะเดี๋ยวนี้เขามีกล้องเขาถ่ายเรานะ
ถ่ายไว้เลยตอนเลือดมันออกตอนกระดูกมันหักถ่ายเอาไว้
โอ้โห
มีเลือดยิ่งดีเลย
ดีเลยแล้วลูกเราไปกดดูเมียเราไปกดดูแชร์กันที่โรงเรียนอนุบาลลูกพ่อเป็นอันธพาลโดนออกจากงาน เอาละตกงานเผลอๆกูว่ามีปัญหาครอบครัวเลิกกันเผลอๆมึงลงไปนะมึงโดนมันยิงด้วยมึงรู้ว่ามันอาจจะมีปืนก็ได้ ยิงมึง พิการมาไม่เอาตายนะเมียมีผัวใหม่ลูกต้องไปอยู่กับใคร
แล้วผัวใหม่จะพาลูกผมไปกินไอติมไหมอะ
นานสิกูว่าเผลอๆมึงผัวใหม่โรคจิตละเมิดทางเพศลูกมึงอีกลูกมามีปัญหาติดยา น่าสงสารมันเนาะ แค่จะลงไปตบแค่นี้เองเปลี่ยนชีวิตเด็กคนนี้เลยนะ ลงเลยจังหวะนี้ต้องลงไปแล้วลงเลยกระทืบเลยก็แค่โดนถ่ายคลิปแค่นั้นเองโพสต์ทั้งโลกโซเชียลดังคน70กว่าล้านคนรู้ว่าเราอันธพาลแค่นั้นเอง ขึ้นศาลปี2ปี
พี่ใจเย็นดิ
เฮ้ยไม่ลงไปสาวนั่นพี่เปิดประตูให้
สังคมมันแย่พอแล้วพี่
อ๋อเหรอ
ไปยังพี่
ไป
ไปดิ
แล้ว
อันตราย
อันตรายนะ
บนท้องถนนมันอันตราย
โอ้เราต้องอย่าใจร้อนเนาะ
ครับ
เปปเปอร์มินต์ฟิลด์